เดี๋ยวส่งต่อให้พี่ยามนิดนึงครับแล้วก็พี่ยามมี
อืมกระติวก็หลอกอย่างเดียวเลย
ลองดูว่าหลังจากนี้เราจะบำรุงอะไรกันถ้าอย่างเงี้ยเรายังไงต่อครับ
เมื่อกี้โปรแกรมคลายสาร
ครับ
พูดถึงไปแล้วเนาะยกเว้นถ้ามันมันข้อสั้นเกินไปอะไรเงี้ย ก็เคยใช้พวก humic พวกอะมิโนช่วยด้วยเหมือนกัน
ครับ
มันจะเร็วกว่าหน่อยนึง
ครับ
ครับ แต่ว่าถ้ามันไม่สั้นแล้วก็ปกติก็อะไรอยู่อยู่นะ
ห้าสิบสิบได้ครับ แล้วก็ห้าเสมอเนาะอันนี้แปลงนี้ใช้ห้าเสมอนะครับตอนที่ใบแตกมาแล้วนะครับ
เก้าสามสาม ครับ ครับ อ่า
แต่หลังจากนี้ก็จะบำรุงดอกนะครับบำรุงดอกแล้วก็ให้ใบเนี่ยครับทางบริษัทก็จะแนะนำเป็นห้าสิบสิบแล้ว
ครับ
นะครับ เป็นห้าสิบสิบแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับก่อนดอกบานนะครับ ห้าสิบสิบลงนะครับ เพราะว่าจะได้คุม
อืม
คุมยอดใหม่ด้วยนะครับ ที่จะแตกมานะครับ
ใช้ไม่ได้เรื่อง
แต่ถ้าแตกมาแล้วอย่างนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับช่วงลูกเล็กแล้วนะครับ
เดี๋ยวพออยู่หมด
ถ้าเกิดว่าแต่ละสวนเขาได้ใบมาไม่พร้อมกันนะครับ
อ่า
ไม่ไม่ไม่พร้อมกันเช่นหมายความว่าเขาทำใบมาอย่างอย่างที่พี่ยามว่าคือทำใบมารออากาศนะครับ
ครับ
แล้วใบเขาแก่มาตั้งแต่ช่วงตุลาหรือปลายกันยาแล้ว แล้วเขามาได้ดอกช่วงนี้ กับกับสวนสวนผมเนี่ยที่ทำใบมาแล้วเพิ่งจะแก่ตันแล้วเพิ่งได้ดอกเลย แล้วถ้าเกิดผมจะทำให้ได้ลักษณะนี้เนี่ย มันจะแตกต่างกับการที่ทำใบมาแก่ตันรออยู่ก่อนหน้านี้แล้วไหมครับ
เราต้องดูอัตราสารที่เราใช้ครับถ้าเราใช้อัตราสารไม่เข้มมากไม่ไม่ไม่สูงมากเราก็ไม่ต้องดึงใบ
หนึ่งลิตรน้ำสองร้อย
กี่ต้นนะครับฉีดไปกี่ต้น
ก็ต้นหน้าหน้าสองร้อยผมน่าจะขีดได้ประมาณสิบห้าต้น
สิบห้าต้นก็เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่ใช่ใช่
ครับเอาเรื่องอยู่ ครับก็ แต่ว่าชั้นใบยังเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ชั้นใบยังเยอะอยู่ครับ
ครับก
คือ
็
ผมเคยดึงเมื่อปีก่อนแล้วมันนิ่งไม่ขึ้นมา
ครับถ้าดึงช่วงนี้อากาศช่วงนี้มันมันจะยากละเพราะว่าอากาศความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำมากครับ
ครับ
ดึงถ้าดึงเราต้องดึงก่อนหน้านี้ต้องไปรอลุ้นอากาศอีกนิดนึงแบบนี้ผมก็ดึงกันมาพักหนึ่งแล้วช่วงใช่ช่วงที่ความชื้นยังดี
ยาก พักหนึ่งนะ ดึงดึงกี่รอบแล้วอันนี้ดึงไปกี่รอบแล้ว
รอบเดียวครับรอบเดียวหลังที่ได้ดอกนะ
รอบเดียวด้วย สูตรไหนนะที่ดึงไปรอบหนึ่ง
ก็เราเรากระตุ้นรากด้วยพวกฮิวมิกอะมิโนทางดินอะไรพวกนี้
อ๋อครับ อ่า
หมายความว่าเริ่มเริ่ม
บี วัน
step หนึ่งก่อนน่าจะเป็นระยะเหยียดอินหนุยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตีนหนูหรือว่าตาปูเนี่ย
หมายถึงว่าเริ่มมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ใช่ต้องเริ่มก่อนหน้านี้แล้วครับแล้วเพราะว่ากว่าที่เราจะได้ใบชุดเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ ครึ่งเดือนละครับ
อืมแต่ถ้าเกิดผมไปนับหนึ่งตอนนี้ระยะตีนหนูอาจจะไม่ทัน
ต้องดูดอกตอนนี้ดอกระยะไหนนะ
ยังครับยังยังเป็นไข่ปลา
อ๋อ
ยังไงยังทันอยู่
ตาปู
ทันทันครับทัน
ยังทันอยู่ยังทันอยู่ใช่
อยู่ที่ดอกครับถ้าเป็นดอกระยะนี้แล้วเราจะไปดึงคือไม่ทันแล้วครับถ้าดอกระยะนี้คือใบต้องจะเริ่มดาบใกล้ๆกลางแล้วถึงจะดีครับ
ครับ
คืออาจจะต้องเห็นเห็นฟอร์ม ฟอร์มดอกชัดเจนอาจจะเป็นระยะตาปูก็ได้ประมาณนี้
ใช่ ครับแต่ถ้าเป็นอากาศแบบนี้ขอให้เป็นไข่ปลาก็สามารถดึงได้แล้วเพราะว่าอากาศมันดึงมันดึงใบยาก
ครับ
เราสามารถทำได้เลยครับ
ใช่ใช่ ช่วงนี้อากาศดึงไปยากจริง
ใช่ครับ
ครับ ต้อง ความชื้นมันน้อยครับ
ความชื้นในอากาศมันน้อยเราก็ต้องตีน้ำให้เกินทรงพุ่มไว้เพื่อเราจะทำใบ
ก็ต้องเนี่ย ใช่ น้ำเกินตรงพุ่ม
แสดงว่าอายุใบที่แก่ตันมาก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้สำคัญมาก หรือเปล่าครับ
สำคัญอยู่นะคือมันมันสอดคล้องกัน
สำคัญคือเราเราใบเก่าเราต้องรักษาไว้ครับ
ใช่ ครับ
แค่นั้นครับ
เพราะว่ามันจะมีปัญหาคือเราจะเสียชุดใบตอนที่เราเอาดอกนะ
ใช่ครับ
เสียมากเสียน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละสวนน่ะกักโศกเท่าไหร่แล้วก็ใบชุดเดิมดีเท่าไหร่ของสวนนี้เสียชุดใบไม่เวลาที่เอาดอก
ก็เสียบ้างแต่ว่าไม่ไม่เยอะมากครับติวเขาก็ไม่ได้กักส่งนาน
ไม่เยอะ อ๋อไม่ได้กักโศกนานถ้ากักโศกนานเสียมากก็
ครับ
เหนื่อยเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มาลุ้นลายแดงกันอีกมารักษาใบกันลายแดง
ใช่ ครับมันจะยากจังหวะเนี้ยอากาศมันเหมาะแก่ไรแดงแล้วก็ดึงใบยากด้วย
ใช่ครับดึงใบยาก
อัตราอะมิโนฮิวมิกที่ฉีดก่อน ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยครับพี่ใช้อัตราเท่าไหร่ดินใช่ไหมพี่ฉีดดินเนาะ
ของผมฉีดลงดินก็อยู่ประมาณต้นละประมาณร้อยซีซีต่อต้น
ร้อยซีซีต่อต้น
ครับ
ครับ
อะมิโนทางดินหรือไม่แบบติวเขาก็ถนัดพวก บี วัน ด้วย
อ๋อบวกบีวัน
ใช่
อะมิโนฮิวมิกแล้วก็บวกบีวัน
ครับ
ครับ
ประมาณร้อยซีซีต่อ
ต่อต้น
ต่อต้น
อยู่ที่อัตราสารที่เราใช้ด้วยยิ่งใช้เข้มกับพวกนี้ก็ต้องดึง
อ๋อ
ครับ
คือเราต้องดึงให้รากแตกออกมาให้ได้ถึงเราถึงจะได้ใบ
ใช่ครับอันนี้ก็คือสูตรในการดึงรากนะครับก็อะมิโนฮิวมิกทีนี้มันมีหลายยี่ห้อมีขายนะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยซีซีแล้วก็เป็นสารเรียกว่า บี วัน อ่ะสารกระตุ้นการแตกรากนะครับหรือบางคนอาจจะใส่สาหร่ายหรือใส่พวกสังกะสีไปด้วย
ใช่ ครับ
กรณีที่ ต้นมันเสียใบไปเยอะเนาะ
ครับ
ครับ
อืมครับ
แต่ว่าพื้นฐานน่ะปลาเท้าถ้าเป็นพี่พี่ชอบเก้าสามสาม เก้าสามสามมันดึงมันมันเป็นฐานกันไง
อ่าครับ
เราก็สมมุติว่าเราเห็นดอกไข่ปลาแล้วเก้าสามสามก็ลงไปเลยต้นหนึ่งสองกิโลเลยนะ
อ๋อพี่ลงไปละ
สองโลใช่
ครับ
แล้วก็ค่อยเอาอะมิโนฮิวมิกคืออะมิโนฮิวมิกมันทำให้ไวอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ก็จะไปกระตุ้นนะครับเคลียร์ระบบรากเนาะ
ครับ นะครับครับ ใช่
สารที่เรามันบล็อกรากที่เราเป็นปมอยู่ก็
ครับ
มันก็จะแตกรากใหม่ขึ้นมาดีขึ้นนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็หลังจากนี้ครับ ห้าสิบสิบนะครับ <laughs> นะครับบำรุงต่อได้นะครับอันนี้ก็แต่นี้แล้วก็เป็นห้าสิบสิบแล้วอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่ใช่ไหมพี่อันนี้เทคนิคฉีดใบเล็กหน่อย
ครับ
ขอเทคนิคฉีดใบ ใบแตกมาแล้วอยากให้เล็กเร็วเนี่ย
มันโดนเหลาอ่ะ
ขอขอเทคนิคนิดนึงครับอาจารย์ติวเจ้าของสวนหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวยังไงมันก็ไม่ใหญ่อยู่แล้วป่ะ
เราใช้บ้าง
หรือว่าก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ
มัน
มันใหญ่ยากป่ะ
คือเราเราไม่ได้ไปกระตุ้นให้มันโตครับ
เออใช่ใช่
อ่า
ใช่เราไม่ได้ส่งเสริมให้มันใหญ่
ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราฉีดอะไรครับพี่
ก็ฉีด
ครับ
ปุ๋ยยกท้าย
ฉีดแม็กแล้วก็ปุ๋ยยกท้ายครับ
อ๋อ
เบาๆครับ
อ๋อคือปกติมันก็ไม่ค่อยใหญ่อยู่แล้วพูดถึงนะเพราะว่าใบเดิมยิ่งใบเดิมดีๆนะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่แน่นะพี่
ครับ
ไม่แน่เหรอ
ครับบางแปลงก็ใหญ่ของผมก็เริ่มเลย
อ๋อเหรอ เหรอของตั้มเหรอ
ไม่อันนี้อั้นมาสามเดือน
ไป เอาเหรออันเหรอ
อั้นดอกมาอั้นใบมาสามเดือน
ครับ
ขายหมดเลย
แต่เป็นแขนเลย
เหรอ
จะไปพี่ลำตอนนั้นเป็นไงประสบปัญหาอะไรบ้างพี่หน่อยแชร์หน่อยวันนี้ปีนี้ปีนี้เราจะเป็นดอกมาหลายรุ่นมากครับไปหมดแล้วหลายรุ่น
ฮะ ปีนี้ผมโดนหายไปเมื่อตอนต้นเดือนครับที่อากาศปิดสี่วัน
ครับ ครับ
ก็มีชุดนั้นหายไปเยอะมาก คือดอกออกมาเหยียบตีนหนูหมดแล้วครับ แล้วเราก็ทำการล้างสารใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีรอหมดแล้ว
ครับใส่ห้าเสมอไปด้วยพี่
ครับ ใช่ครับ น่าจะเป็นเพราะห้าเสมอ
อากาศปิดครับพี่เออ
อากาศมันปิดครับแล้วทีนี้ใบผมอะใบผมมันนำดอกไปนิดนึงก็คือใบมันเริ่มกลางพอดี เริ่มกลางที่พออากาศเปิดปุ๊บก็เกิดการแย่งชิงอาหารกันทำให้ดอก ดอกที่อยู่โคนกิ่งนะหายหมดเลยครับ เหลือแค่ปลาย
ศูนย์ศูนย์สามห้าไม่อยู่ใช่ไหม
ๆเราตอนนั้นผมตั้งใจดึงใบเต็มที่ครับ
อ๋อครับครับนึกว่าไปกดไว้อยู่
ไม่ได้ใส่แล้วนะตรงนั้น
หมายถึงตั้งใจดึงใบเพราะคิดว่าไงดอกก็มาพออยู่แล้ว
ครับ เพราะคิดว่ายังไงก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องดอกหายเยอะแบบนี้คือปกติทุกๆปีดอกจะหายแค่ดอกเล็กๆข้างๆครับแต่ปีนี้มันมันแห้งทั้งช่อครับ
อ๋อครับ ครับ อ่า
แห้งทั้งช่อคือ
เออนี่
เกิดจากอากาศปิดนี่แหละ
มัน เป็นปัญหานี้จริงๆอากาศปิดอะมันนึกภาพว่าปกติเราก็จะมีประสบการณ์แล้วว่าแหม่ดอกมันมาขนาดนี้ยังไงชัวร์อยู่แล้ว
ครับครับ ใช่ ปกติไข่ปลานี่ผมดึงใบกันกระจายแล้วก็และไม่มีปัญหาแบบนี้ก็คือหายก็หายแค่บางๆนิดๆแต่ปีนี้คือ
ครับดึงใบกระจาย ครับ ครับ
สามารถหายได้ทั้งหมดทั้งต้นเลยก็มี
จริงครับแบบว่าทำให้ผมเสียคนไปแล้วอะเพราะว่าผมไปดูแปลงหนึ่งนะพี่ไปดูนะบอกเฮ้ยยังไงแปลงเนี้ยชัวร์เลยปรากฏไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มันหายไปเลยอะ
ครับ
มันเกิดจากอะไร อากาศปิดใช่ไหม
ใช่ครับ อากาศปิด
อากาศปิดแล้วเปิดเหรอพี่หรือว่าไงปิดแล้วมันเปิด
อากาศปิดแล้วมัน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 ปิดหลายวันติดครับ แล้วเหมือนแบบมันก็แย่งอาหารกันเองครับ พอพอใช่สังเคราะห์สังสังเคราะห์แสงไม่ได้
สังเคราะห์แสงไม่ได้เนาะ แล้วดึงอาหารในต้นเนี่ยไป
ใช่ครับทุกๆปีคือต้นที่ดอกน้อยอ่ะของเราจะต้องเหลือใช่ป่ะ
เลี้ยง ครับ
แต่แบบนั้นคืออากาศปิดแค่วันสองวันแต่อันนี้คือมันปิดสี่วันติดแล้วมีฝนด้วยครับ
อ่า
ครับ
เรียบร้อยเลย
ครับ
หลังจากนั้นน่ะ ตั้มพยุงต้นมันยังไงให้มันออกดอกมาใหม่เพราะว่าของพี่อ่ะมันพยุงไม่อยู่แล้วมันก็ เสียไปไปเลยแล้วก็
อืม
ไปไปต่อท้ายแถวใหม่แล้วอ่ะ
ผมก็เร่งสะสมอาหารเข้าไปใหม่ครับ คือทางดินเนี่ยผมใส่ตองห้าไปแล้วเสร็จปุ๊บผมก็กลับมาแปดยี่สี่หรือว่าห้าสิบสิบอีกรอบนึงเลยครับ
ครับ อืม
ย้ำเข้าไปอีกรอบ
ย้ำเข้าไปใช่ป่ะ
ครับ
ให้ใบมันคืนขึ้นมา